สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับพามาชมรถคลาสสิกสวยๆ สภาพ100%ชนิดว่า1ในพันเลยครับ บ่แม่น1ในร้อยนะครับ1ในพันครับมาให้เพื่อนๆชม เอาว่าแล้วลองเบิ่งจะคลาสสิกขนาดไหนครับกับเจ้า C70 ปึ๊บนี่นะครับ ใน พาเบิ่งรอบๆคันก่อนครับ อันนี้คลาสสิกขนาดแท้ครับสภาพ 90%เลยครับ นี่ อันนี้เพิ่งจะออกมาจากโกดังนะครับ เป็นสภาพนิ่งๆเลยครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเบิ่งรอบๆคันซะก่อน ว่ารถคันนี้นี่ อายุจักปี ไผฮู้นะลองทายมา ตัวนี้เบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมจากโรงงาน Honda C70 ทะเบียนก็เป็นทะเบียนเดิมครับ เนี่ย ครับสภาพฝาครอบโซ่ มีให้เห็นครับ เดิมๆครับ ในรอบคัน กุญแจเดิมข้างคอกุญแจเดิมครับ กระจกมองหลังนี่มีตัวหนังสือพร้อมนะครับ ให้เบิ่งชัดๆครับ Made in Japan นี่คือสภาพรถ Honda C70 คลาสสิกตัวแท้ครับ แล้วก็เดิมทุกชิ้นเลยครับ นี่ จังตัวนี้ครับ มาบังโคลน นะเครื่องแห้งๆนะครับ ตัวนี้เพิ่งเอาออกมาจากโกดังครับ มาให้เพื่อนๆเบิ่ง ยังบ่ทันได้สตาร์ทครับ เครื่องยนต์ยังบ่ทันได้เฮ็ดลองเบิ่ง ครับ อันนี้มาให้เบิ่งความสวยงาม ตัวนี้มีเล่มนะครับ เป็นรถที่มีทะเบียนพร้อมแล้วก็มีเล่ม อันนี้เบิ่งก่อนครับนี่ว่างามขนาดไหนครับ เดิมขนาดไหน Honda 70นะครับ ตัวนี้ที่ว่างเบาะเล็กน้อยครับมี โอ้ เพิ่งเคยเห็นครับรถ C70 ที่สภาพสมบูรณ์ นะครับ ตัวนี้ก็ตามอายุใช้งานครับ เป็นสนิมนิดนึงครับผม ตัวนี้มาเบิ่งทางใต้เบาะครับ รถผ่านการใช้งานมาหน่อยมากเลย ตัวเนี้ย เบาะสวยครับ นี่ เบิ่งสีครับสีถังน้ำมันวันนี้ป๊าดตัวเงาวับครับผม นี่ล่ะ สภาพโดยรวม อันนี้อย่าบอกเนี่ยว่ายางนี่ตั้งแต่สมัยจอดครับ นี่ ยางกับโซ่ครับ ยังเดิมๆเลย นี่ นี่แหละครับ Honda C70 สภาพ 90% แต่ว่าบ่ทันได้เช็คเครื่องซื่อๆเด้ครับ พาแอ๋วนุ แฟนเพจพาเพื่อนๆมาชมเบิ่งรถคลาสสิกว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องแอ๋วนุ แฟนเพจกดติดตามเดี๋ยวหารถคลาสสิกสวยๆมาให้เบิ่งกับรถใหม่ๆราคาถูกๆมาให้ชมสวัสดีครับ